สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมารู้จักผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ เอ่อเราไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ ตัวนี้คือถั่วนะคะ ถั่วแขกเนาะ เป็นถั่วที่เขามีลักษณะฝักแบนๆแล้วก็สั้นๆแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ยาวเหมือนถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วแขกเนี่ยปกติแล้วเขามีอยู่สองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือแบบ ถั่วพุ่มนะคะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเตี้ยๆนะคะ แล้วก็เขาก็มี เอ่อฝักออกมาแบบนี้ ลักษณะฝักของเขาส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนจะไม่มีลายๆแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นถั่วแขกแบบเลื้อยนะคะ ลักษณะต้นของเขาจะเหมือนถั่วฝักยาวนะคะ เหมือนถั่วฝักยาว แต่ว่าใบของเขาจะกว้างกว่านะคะ กว้างกว่า แล้วก็เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตามค้างแบบนี้นะคะ แบบนี้คือถั่วแขกที่เขาเรียกว่าเป็นถั่วแขกแบบเลื้อยนะคะ ไม่ใช่แบบพุ่มเนาะ ซึ่งตามท้องตลาดทั่วๆไปที่เราเห็นขายกันส่วนใหญ่จะเป็นถั่วพุ่มเนาะ แต่ว่าที่มุมเกษตรปลูกเนี่ยเป็นถั่วแขกแบบเลื้อยนะคะ มีหลายสีด้วยกันนะคะ มีทั้งสีแดงนะคะ สีเขียวอ่อน แล้วก็เอ่อเป็นลายๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นถั่วพุ่มเนี่ยจะเป็นสีแดงกับเขียวอ่อนอย่างเดียวนะคะ ส่วนถ้าแบบเลื้อยแบบนี้เนี่ยมีทั้งสีแดง สีเขียวอ่อน แล้วก็เป็นสีเอ่อลายๆแบบนี้นะคะ มีมีหลายสีเนาะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยมีอยู่แค่สอง สองสีก็คือเขียวอ่อนกับแบบลายๆแบบนี้นะคะ อ่ะเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าสำหรับถั่วแขกที่เป็นแบบเลื้อยแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นขายกันตามท้องตลาดจะเป็นแบบพุ่มนะคะ ก็เป็นถั่วที่มีสารอาหารสูงนะคะ รสชาติของเขาจะออกหวานๆนะคะ ถ้าเราเอาไปผัด เอาไปผัด เอ่อ รสชาติของเขาจะออกหวานๆนะคะ หรือว่าเอาไปนึ่งนะคะ รสชาติเขาจะหวานกว่าถั่วฝักยาวนะคะ ส่วนตัวจะชอบถั่วแขกมากกว่าถั่วฝักยาวนะคะ อ่ะ แบบนี้นะ ปลูกง่ายนะ ปลูกง่าย แล้วก็เขาเป็นถั่วที่ชอบอากาศหนาวนะคะ อากาศที่สามารถ เอ่อ เหมาะสมนะคะ เหมาะสมที่จะเอามาปลูกถั่วแขก หรือว่าคือเราปลูกแล้วก็เขาสามารถที่จะให้ผลผลิตได้เนี่ย อากาศควรอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ เขาถึงจะให้ผลผลิตได้ดีนะ มุมเกษตรปลูกชุดนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลานะคะ ยี่สิบสอง เดือนตุลา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวาเนาะ ประมาณ สอง เดือนนะคะ เอ่อ ประมาณพฤศจิกา ปลายปลายพฤศจิกาเขาก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วแหละนะคะ แล้วก็ตอนนี้มุมเกษตรก็เก็บไป เก็บมาค่อนข้างที่จะหลายอาทิตย์แล้วนะคะ เขาก็ยังมี เขา เขาก็ยังมีฝักมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะปลูกถั่วแขกนะคะ แนะนำนะคะ ให้ปลูกช่วงเดือนประมาณปลายปลายปีนะคะ ประมาณ เอ่อ ตุลานะคะ แล้วก็พฤ- พฤศจิกาธันวามกราเนี่ย ก็คือพอดีช่วงอากาศเย็นๆ จะได้แบบ เอ่อ เก็บผลผลิตของเขาได้นะ มุมเกษตรเคยปลูกเขาช่วงเดือนเมษานะคะ ปลูกช่วงเดือนเมษา แล้วก็พอเขามีดอกแบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวหาดอกให้ดูเนาะ พอเขามีดอกแบบนี้เนี่ย เขาจะร่วงนะคะ เขาจะร่วงหมดเลยนะ ไม่ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทดลองปลูกก็สามารถที่จะปลูกได้เช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าผลผลิตเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถ้าใครที่อยากจะปลูกแล้วก็ได้ได้เก็บผลผลิตชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เราปลูกช่วง ปลายปีนะคะ อ่ะ มาดูดอกของเขาเนาะ อาจจะ เห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่คือดอกของเขานะคะ ดอกของเขาเนี่ยเขาก็จะแตกกิ่งออกมาจากตรงนี้นะคะ ใบของเขาแล้วก็ตรงซอกซอกใบตรงนี้ค่ะ เขาก็จะแตก แตก เขาเรียกว่าแตกกิ่งแล้วก็มีดอกตรงนี้นะคะ ฝักของเขานะ นี่ก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ ฝักเล็กๆที่เขาเพิ่งผสมติดนะคะ โฟกัสไม่ได้นะคะ เพิ่งผสมติดแล้วก็เขาเริ่มที่จะมีฝักเล็กๆแบบนี้นะคะ อ่ะ พวกนี้คือถั่วแขกเนาะ โอเค พาเพื่อนๆมารู้จักกับถั่วแขกแค่นี้ก่อนเนาะ ข้อมูลลึกๆก็มีนะคะ ว่ามาจากอะไรยังไง เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะหาโอกาสมาทำคลิปเฉพาะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศแล้วก็ มาทำความรู้จักเบื้องต้นกับถั่วแขกแค่นี้ก่อนละกันนะคะ นี่นะคะ ฝักเล็กๆของเขาดอกเขาก็สวยมากๆนะคะ เป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ อ่านี่ โอเค พาเพื่อนๆมาดูถั่วแขกแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับถั่วแขก ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ หรือว่าใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ